ตอนนี้เป็น เป็นในหัวไปแล้วนะครับก็จะจัดมวยให้ชมฟรีนะครับศึกเพชรลานนา สิบสอง พฤศจิกายนก็คือวันอาทิตย์หน้านะครับที่ลานนาโฮมสเตย์แอนด์เรสตอรองนะครับที่จังหวัดพัทลุงครับแล้วก็พี่เตี้ยร้อยเอ็ดฝากข่าวมาว่าจะทำบุญให้กับก้องสยามต่อพิทักษ์ชัยลูกชายที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับในวันเสาร์ที่ สิบแปด พฤศจิกายนครับที่บ้านเมืองทองอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับเรียนเชิญทุกท่านครับเพื่อนพ้องน้องพี่กับพี่เตี้ยร้อยเอ็ด
อ่ะตามต่อบนเวทีครึ่งทางยกที่สาม คู่ที่สองของเราในวันนี้ครับ ชนะสิทธิ์กับทางด้านของเกล็ดแก้วครับ ดาวรุ่งอนาคตดีอนาคตดังอนาคตไกลครับแม่โดนเจาะขาทำท่าจะ ยักคิ้วหลิวตาเลยครับ อ่าดูนะครับโอ้โหทางด้านของ ชนะสิทธิ์ อ่าขยับเข้าไปเกล็ดแก้วกระดูกไม่เยอะนะครับเกล็ดแก้วต่อยมาแค่ยี่สิบสามครั้งเท่านั้นแหละครับแต่ว่าผลงานของเขาโอ้ต้องบอกว่า เหลือเกินจริงๆนะครับยี่สิบสามครั้งเจ็ดไฟล่าสุดนี่น็อกหกเลยครับ
แม่ทำท่าทำทำท่าเอ้าเทแล้วล้มอีกด้วยลุ้นมองไปที่บทล็อกนี่มีแน่สิทธิ์เสยลุ้นอยู่เอ้า ลุยเลยลุยเลยต่อยเลยชนะสิทธิ์ต่อยอีกแม่เข้าไม่เข้าน้ำเงินเกล็ดแก้วเอาเสียบมาโอ้โหยังดูดีเลยนะครับ
ยังดูไม่ห่างนะครับคุณผู้ชมครับมีได้มีโดนทั้งคู่ครับแต่ว่าเป็นจังหวะเร่งของชนะสิทธิ์ครับเมื่อสักครู่ครับเตะขา เอาละครับเกล็ดแก้วตั้งตัวได้แล้วครับเอาเตะขาคืนครับหมัดหนึ่งสองไม่ถึงหมัดขวาบวกไปจากเกล็ดแก้วเจอเข่าซ้ายของชนะสิทธิ์และในครับคนละเข่าครับมีมีเติมอีกไหมเอาเติมขวาไปทีนึงอาจจะพลิกพลิกไม่ไปเอาตีซ้ายพยายามจะพลิกเอาเสียหลักเองครับทางด้านของเกล็ดแก้ว
อืมนั่นแหละครับต้องบอกว่าเอาละครับทางด้านชนะสิทธิ์เปิดเกมรุกใส่เกล็ดแก้วบ้างครับ อ่าเกมรุกนี่ดีด้วยกันทั้งคู่แต่ว่าเกมรับของทั้งคู่เนี่ยครับ โดนแล้วโคเคโคเคครับเอาหมัดซ้ายหน้าใส่เข้าไปหมัดขวาโอ้โหเกล็ดแก้วโดนบ้างแล้วครับ
อ้าวอะไรก็เป็นได้หมดแล้ว เอ้าชนะสิทธิ์ ชนะสิทธิ์บุกเข้าไปต่อยเข้าไป เกล็ดแก้วในเอาโดนโดนโต้มาโอ้โหไม่รู้ว่าหมูโอ้โหเสียไปเทล้มอีกแล้ว
อ่าลุกขึ้นมาครับชักจะลุกช้าเหมือนกันนะครับโดนขวาลำตัวลำตัวครับทางด้านของเกล็ดแก้วโอ้โหไอ้น็อกเข้ามานี่เพิ่งว่าจะมาแพ้น็อกอย่าบอกว่าจะมาแพ้น็อกอีกทีนึงแต่ว่าขึ้นขึ้นมาครับเกล็ดแก้วครับเรื่องอะไรจะยอมไม่ง่ายโดนศอกขวาเหมือนกันครับทางด้านของชนะสิทธิ์เข่าขวาโต้มางานศอกซ้ายครับเกล็ดแก้วชนะสิทธิ์เด้งตีเข่าขวาครับแล้วก็พลิกมาตีเข่าขวาอีกทีนึง
โอ้โหเนี่ยครับนี่คือทรงแล้วก็สไตล์ของเกล็ดแก้วเลยครับ เนี่ยครับเขาฮึดกลับมาอีกแล้วครับก่อนหน้านี้นี่เคยน็อกทางด้านของ เพชรบุญมีได้อาชีพเป็นแสนเลยครับวันนั้นแล้วก็ทรงแบบนี้ครับโดนแล้วโครงเคงโครงเคงโครงเคงแต่เขาฮึดมานี่กลับมาน็อกเลยครับ
อ้าว ปลายยกแล้วปลายยกเอาฟันไป ชนะสิทธิ์แดงโอ้โห โดนหมดยกเดี๋ยวมาเจอกันต่อเดี๋ยวมาเจอกันต่ออ่า
จิตรเมืองนนท์นะครับรายการนี้ชมฟรีครับในวันพรุ่งนี้นะครับจันทร์ที่หกพฤศจิกายนเริ่มแข่งขันเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งสนามมวยเวทีมวยชั่วคราววัดป่ายุบนอกอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีครับรายการนี้คุณสมจิตแว่นแก้วสอเอและก็สจวิชิตสนับสนุนอย่างเต็มที่ครับ
ยกสี่ครับ ชนะสิทธิ์แกงการูมวยไทยหรือว่าชัยสิทธิ์ตามใบรายการช่วงเช้านะครับเจอกับเกล็ดแก้วศักดิ์อินเตอร์ครับ อ้าวหมัดหมัดแล้วก็เทเทไม่ไป อ่า ไม่ใช่ว่าเร่งจนหมดนะครับทางด้านของชนะสิทธิ์ถีบเอาไว้ เกล็ดแก้วต้องเอาคืนแล้วครับยกนี้ครับยกที่แล้วรับไปเยอะครับแต่ว่าตอนนี้ชนะสิทธิ์ยังเปิดเกมเดินเข้าหาโอ้ยดูมาด้วยความมั่นอกมั่นใจเลยครับนี่คือครั้งแรกของเขากับมวยดีวิถีไทยครับตีเข่าขวาครับชนะสิทธิ์ตีเข่าขวาอัดเข้ามาซ้ายทีหนึ่งแม่นวดไปเรื่อย
เอาชนะสิทธิ์แดง กำลังจะดีกว่านะแต่ว่าก็ยังไม่ไม่แน่อะไรก็ไม่แน่เอาตีไปโอ้โดนเทล้มอีกแล้วเกล็ดแก้วเข่าก็รู้สึกว่าจะอ่อนแล้วก็ก้นจะหนักด้วยนะครับ
ทำท่าจะลุกช้าครับแต่ว่าเดี๋ยวดูครับว่าจะกลับมาคืนสู่เกมของตัวเองได้หรือไม่ทางด้านของเกล็ดแก้วเอาละครับเกาะในเข่าซ้ายยัดเข้าไป เอาละครับขวางได้ ส่วนทางด้านของชนะสิทธิ์ซ้ายยัดคืนไปเหมือนกันเอาละครับดวลกันที่วงในบ้าง
ก็เรียกว่าป้อแป้ป้อแป้นะครับแต่ว่าก็ยังยืนสู้อยู่ได้ครับอามัดหนึ่งสองสามแทงเข่าขวาโต้ครับเกล็ดแก้วครับโดนซ้ายลำตัวขวามาอีกทีหนึ่งจากชนะสิทธิ์แล้วก็เสียบซ้ายครับเจอซ้ายโต้มาเอาแม่ ไม่ยอมให้ทีมงานของเกล็ดแก้วได้เฮครับ เกล็ดแก้วไม่เดินครับชนะสิทธิ์เตะขวาครับโอ้ดูฮะ ก็เรียกว่าค่อนข้างจะละเมียดละไมครับรู้จักผ่อนหนักผ่อนเบาครับเอาเตะหลุดเตะขาครับเกล็ดแก้วขยับเข้ามาเสียบซ้ายครับชนะสิทธิ์เข่าขวาไปเกล็ดแก้วตีเข่าขวาครับเสียงเชียร์ยังมีอยู่ครับประตูสวรรค์ยังเปิดฮะ
เอาเกล็ดแก้วเกล็ดแก้วรอเชียร์รอเชียร์ เกล็ดแก้วน้ำเงินเอาชนะศึกเอาถีบไป มาเอาดิเอายุยุเอาแม่จับขา
ช่วงท้ายปลายยกครับเข้าสู่ช่วงนาทีสุดท้ายยกที่สี่เอาละครับเกล็ดแก้วขยับเดินบ้างชนะศึกนั้นอ่านั่นแหละครับมีแผลปริตรงบริเวณโหนกแก้มครับแล้วก็หันมาต่อยเกมรับอ่าเดี๋ยวดูครับเกล็ดแก้วจะฮึดได้ไม่ได้ครับช่วงท้ายปลายยกแข้งขวามา ขยับเข้าไปครับเกล็ดแก้วแต่ว่าเนี่ยครับคิดช้าทำช้าครับเวลามันผ่านไปเรื่อยๆเลยครับ
อืมก็ก็ยังแรงยังดีอยู่นะครับทางด้านของชนะสิทธิ์ครับ อืมเกล็ดแก้วก็อยากจะเอาอยากจะทำนี่แหละครับแต่ว่าดูเหมือนจะเรี่ยวแรงครับเรี่ยวแรงในสำคัญเลยครับ บางทีนี่ใจมันคิดได้แต่ร่างกายมันไม่ตอบสนองครับ อ่าท้ายๆจะมีฮึดอีกไหมครับ ก๊อกสามครับก๊อกสามอ่าออกซ้ายหน้าครับ เนี่ยครับ พอนักมวยออกอาการ กองเชียร์ก็ ค่อยๆหายไปครับ อ่ะ มีอีกไหมครับท้าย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 ปลายยกสี่ครับอ่าเดี๋ยวมาว่ากันยกหน้าแล้วกันครับพักสักครู่เดียว
ด้านหน้าครับประชาสัมพันธ์ให้แล้วนะครับเตรียมตัวให้พร้อมครับ ออกไปใช้สิทธิ์ของท่านแล้วครับก่อนชมยกสุดท้ายขอเชิญชมครับศึกดาวรุ่งเทศบาลท่าประจะคนรักมวยไทยต้านภัยยาเสพติด ในวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ครับสนามมวยเวทีมวยชั่วคราวเทศบาลท่าประจะอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชบนเวทีครับยกสุดท้ายสามนาทีสุดท้ายครับ ชนะสิทธิ์กับทางด้านของเกล็ดแก้ว เอาละครับในช่วงพักยกที่ผ่านมาทางด้านของเกล็ดแก้วก็ดูเหมือนว่าจะมีอัดฉีดมาแล้วนะครับ
เอา
สองแสนบาทครับเติมพลังให้กับเกล็ดแก้วศักดิ์อินเตอร์ครับ สองแสนบาทถ้าเกิดเอาชนะได้รับไปเลยครับสดๆแยกมาครับ แยกออกมาครับผู้ชี้ขาดบนเวทีครับสุนทรศรีบัวลาครับดักทีบเอาไว้เอาต่างคนต่างฮุกซ้ายเอาเตะขวาบวกหมัดขวาครับเกล็ดแก้วแทงเข่าซ้ายครับ แทงเข่าซ้ายครับเอาจับดีตีได้จับดีตีได้เอาเจอเข่าซ้ายโต้เอาซ้ายมาบวกหมัดขวา
เอาดิเอออัดฉีดตั้งเยอะแยะน้ำเงินเอา เกล็ดแก้วมาแต่ว่า ชนะสิทธิ์แกไม่ไม่ปะทะแล้ว แกไม่ปะทะแล้วแกก็ ตีไปเรื่อยนะครับนี่แหละ โจกวัดเขาดูนี่ลุ้นรายการนี้อยู่บนบนล็อกมีแน่หนุ่มบางกะดีหลายๆคนเอ้า โอ้โหดูทั้งเมืองนะครับแต่ว่าไม่มีแรงอ่ะ นี่เกล็ดแก้วนะครับ
อ่ะ โอ้เนี่ยครับเดินเข้าไปจะถีบซ้ายหน้า กระเด็นกระดอนออกมาครับต้องตั้งหลักเดินใหม่ครับ อย่าพึ่งท้อครับอย่าพึ่งท้อทางด้านของเกล็ดแก้ว ศักดิ์อินเตอร์ครับขยับเข้าไป อ่าจะเดินเข้าไปเกาะในก็อย่างนี้นู้นแหละครับยันลอยกระทงเลยครับ
ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนะครับลอยกระทงครับ นักบินเปรมชัยก็จัดดีทีเดียวครับจัดไว้หลายที่เลย ก็นั่นจะมีมวยทั่วไทยแหละครับในช่วงเทศกาลลอยกระทงครับก็ถือว่าเป็นประเพณีสืบสานที่ควบคู่กันมา บนเวทีตอนนี้ช่วงท้ายๆปลายเกม ถีบครับทางด้านของเกล็ดแก้ว ถีบคืนเหมือนกันครับ ชนะสิทธิ์หรือว่าชัยสิทธิ์โดนบิดล้มโอ้โหลูกช้าแล้วครับ
เอา แม่ เกล็ดแก้วก็ยังไม่ยอม มากระเตะไปเรื่อย นะชนะสิทธิ์ ชนะสิทธิ์ออกข้างไป โอ้ยระบบการป้องกันแล้วเหลือเวลาไม่ถึงนาที แม่นี่นะครับ พอเริ่มกำลังน้อยลงอ่ะเดินก็ช้าลงก็โดนอีกอ่ะ
อืมนั่นแหละครับ ทางด้านของชนะสิทธิ์ ก็เรียกว่าทิ้งการ์ดแล้วเหมือนกันนั่นแหละครับเดินวนรอบเวทีแล้วครับมั่นใจในผลงานของตัวเองแล้วครับเช็คเรตติ้งแล้วครับทางด้านชนะสิทธิ์ในขณะที่เกล็ดแก้วอ่าตั้งการ์ดมาใหม่ครับ จะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นหรือไม่อ่าเดี๋ยวดูนะครับว่าจะมีฟ้าผ่าหรือเปล่าครับ เหลือหมัดอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ โอ้โหแต่ว่า ตั้งการ์ดแต่ไม่ขยับแล้วนะครับทางด้านของเกล็ดแก้วเสียงระฆังยกสุดท้ายดังแล้วครับ และนี่เป็นภาพที่สวยงามน่ารักครับ สิ่งที่เหลือบนเวทีตอนนี้ก็เหลือมิตรภาพที่ดีๆครับเหลือความเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันครับให้คะแนนด้านล่างสามท่านของคู่นี้ มีพงศักดิ์ปละม่อมดำเกิงมีศาสตร์แล้วก็คะแนนใบสุดท้ายธานินภูมิผิวครับ รวมคะแนนแล้วก็หันไปชูมือกับทางด้านของ ชนะสิทธิ์แก่งการูมวยไทยครับไอ้หนูดาวรุ่งวัยสิบหกปีจากรัตนวาปีจังหวัดหนองคายนะครับแต่ว่านั่นแหละครับครอบครัวของเขาไปทำมากินอยู่ที่ภาคใต้ครับที่ภูเก็ต ติดตามดูผลงานของรายนี้ดีๆนะครับเพิ่งจะมาขึ้นเวทีที่สนามมวยแห่งนี้เป็นครั้งแรกเลยครับ
ครั้งแรกก็ประเดิมสวยนะครับชนะสิทธิ์ครับยินดีด้วยแล้วกันนะครับรับรางวัลครับจากจิวเจิ้งปู่เซินเจียวหนังอาหารเสริมบำรุงร่างกายสำหรับท่านชายโดยบริษัท